ปิ๊บกับลมที่พัดพา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในรังนกที่อบอุ่นบนต้นไม้สูงใหญ่ มีลูกนกตัวน้อยชื่อปิ๊บ ปิ๊บ เป็นนกที่ร่าเริง และอยากรู้อยากเห็นที่สุดในบรรดานกน้อยทั้งหลาย เธอชอบมองโลกกว้างใหญ่ที่อยู่ข้างล่าง และฝันถึงวันที่เธอจะได้โบยบินอย่างอิสระ แม่นกบัวผู้เป็นแม่ของปิ๊บ เป็นนกที่ฉลาดและใจดี เธอคอยสอนปิ๊บเสมอว่า ลูกรักก่อนจะทำอะไรให้ฟังเสียงลมให้ดี สังเกตสิ่งรอบตัวแล้วค่อยตัดสินใจนะ แต่ปิ๊บมักจะใจร้อน เธออยากจะบินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โธ่แม่ ปิ๊บอยากจะบินเดี๋ยวนี้เลย เธอพูดพลางกระพือปีกเล็กๆของเธอ วันหนึ่งปิ๊บตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจโลกกว้างด้วยตัวเอง เธอเห็นผีเสื้อสีสวยตัวหนึ่งบินผ่านไป เธอรีบกระโดดออกจากรัง โดยไม่ได้ฟังคำเตือนของแม่นกบัวเลย ปิ๊บบินตามผีเสื้อไปอย่างสนุกสนาน แต่แล้วลมแรงก็พัดมาอย่างกระทันหัน ปิ๊บรู้สึกตัวเล็กและถูกพัดไปมา เธอเริ่มกลัวและไม่รู้จะไปทางไหนดี ทันใดนั้นปิ๊บก็นึกถึงคำพูดของแม่นกบัว ฟังเสียงลมให้ดี สังเกตสิ่งรอบตัว เธอพยายามสงบสติอารมณ์ และตั้งใจฟังเสียงลมที่พัดผ่าน เธอสังเกตเห็นว่าลมไม่ได้พัดมาทางเดียว แต่มีทิศทางที่เปลี่ยนไป เธอเห็นกิ่งไม้บางกิ่งไหวเบาๆ ไปในทิศทางหนึ่ง และยอดหญ้าอีกทางหนึ่ง ปิ๊บตัดสินใจใช้ปีกเล็กๆของเธอค่อยๆต้านลม และค่อยๆบินไปในทิศทางที่ปลอดภัย เธอใช้เวลามากขึ้นในการสังเกตสิ่งรอบตัวก่อนจะบินต่อไป ในที่สุด ปิ๊บก็สามารถบินกลับมาถึงรังได้อย่างปลอดภัย เธอโผล่เข้ากอดแม่นกบัวแน่น แม่คะ ปิ๊บ เข้าใจแล้วค่ะ การฟังและสังเกตสำคัญแค่ไหน ตั้งแต่นั้นมาปิ๊บก็กลายเป็นนกที่ฉลาดและรอบคอบ เธอไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้เรียนรู้ในวันนั้น และมักจะบอกลูกนกตัวอื่นๆเสมอว่า ฟังให้ดี สังเกตให้รอบคอบแล้ว ทุกอย่างจะปลอดภัยนะจ๊ะ